ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมา พูดมาบอกอะไรให้ฟังนะฮะ สำหรับคนทำมาหากินนะฮะ วันนี้ผมโดนไปแล้ว รับงานขับรถผ่านแอปพลิเคชัน เรียกรถ เรียกรถครับ ให้ไปบิ๊กซี ไอเรานึกว่าไปรับคนนะฮะ ที่ไหนได้ แล้วโทรมาบอกให้ไปซื้อของ ไปส่งที่สอนอ สอนอ ลาดพร้าว ซื้อนั่นซื้อนี่ ซื้อนั่นซื้อนี่ อืม ไอเราก็ยังไงวะ ซื้อเสร็จ ของก็ประมาณส่วนมากจะเป็นเครื่องดื่ม ก็ประมาณสองสามร้อยนะครับ เสร็จโทรมาให้เราจ่าย เติมไปใน wallet เติม wallet แล้วก็คุยกับพนักงานที่เคาน์เตอร์ ให้ให้ออกใบกำกับภาษีอย่างดี เดี๋ยวจะส่งรายละเอียดมาให้ ไอเราก็รอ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 เรามาเอะใจ เป็นยังไงวะ สักพักคิดใจโดนแล้ว โดนจริงๆครับ เฮ้ย ทำมาหากินเนี่ยเหนื่อยฮะ หาเช้ากินค่ำ โดนไปหกร้อยฮะ เบาๆเฮ้ยเรียกรถมาเรานึกว่าจะไปรับคนนะ ไม่ใช่ฮะ ทีแรกกะว่าจะยกเลิกงาน ไม่เอา ไอ้เราก็เห็นว่า เป็นตำรวจตำรวจ เดี๋ยวจะหาว่าเราปฏิเสธผู้โดยสารผู้โดยสาร เดี๋ยวจะรายงานผ่านแอปผ่านอะไรร้องเรียนเราอีก ตอนนี้กำลังจะไปที่สอนอลาดพร้าวว่าจะแจ้งความก่อน แต่เมื่อกี้โทรเข้า wallet ของทูไปแล้วฮะ เขาให้ไปแจ้งความไม่ส่งรายละเอียดไปผ่านอีเมลไปให้เขา เขาจะไปเขาจะเช็คดูว่าเป็นของใครใคร แต่ตอนนี้เขาระงับ wallet ชั่วคราวไปก่อน เจ็บครับ เจ็บปวดฮะ หาเช้ากินค่ำยังทำกันลงฮะ อยู่ยากครับ สังคมทุกวันนี้ เฮ้ย เหนื่อยครับ เหนื่อย